เรานั่งสมาธิเงียบๆรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยเราดูสิมันจะหลุดไปคิดโน่นคิดนี่ วันวันหนึ่งเนี่ยเราคิดกุศลหรืออกุศลมากกว่ากัน นะอ่า เพราะนั้น โยมดูเวลา เราจะตายที่พระเจ้าเรียกกายสัพเพทา ถ้าเราปล่อยให้จิตเนี่ย มันคุ้นเคยกับอกุศล เวลาจะตายมันก็ไปอกุศล อกุศลเป็นผืนนา พระองค์บอกว่ากัมมังเขตตังวิญญาณังพีชังตัณหาสิเนโห กรรมคือผืนนาวิญญาณคือเมล็ดพืชตัณหาคือยางในพืช อวิชชานิวรณานังสัตตานังตัณหาสัญโยชนานังอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของผู้ยึดติด ตัณหาเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ กามาภโวก็เกิดขึ้นกามาภพเกิดขึ้น นะ นั้นธาตุอันซามก็ถูกแบ่งไปอีก แบ่งเป็นอกุศลกรรมบทสิบกับกุศลกรรมบทสิบ ถ้าโยมคิดอกุศลสิบแบบที่พระเจ้าตรัสไว้ นะ คติที่โยมจะได้คือนรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย ถ้าโยมกำลังคิดกุศลกรรมบทสิบแบบ คติที่ได้สองอย่างคือมนุษย์และเทวดา ดังนั้นไม่มีเจ้าเวรนายกรรมอะไรยิ่งใหญ่ที่จะจับเราไปอยู่ภพนั้นภพนี้ ตัณหาความอยากของเราเองเป็นตัวนำไป ความอยากเป็นตัวนำไปเอง อยากจะให้พวกเราดู เรื่องของ จิตมโนวิญญาณ จิตมโนวิญญาณเป็นอย่างไร เดี๋ยวให้ดู มีภาพขึ้นไหม เราไหว้อะไรก่อน ตื่นมาไหว้อะไร ใช่ไหม อ่า ตื่นมาบางคนไหว้พระพรหมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเทพนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย ท้าวสักกะ ประนมมือไหว้ไปทุกทิศเลย มาตุลีเทพบุตรสงสัยท้าวสักกะไหว้ใคร อืม ประนมมือไหว้ ท้าวสักกะบอกว่า ไหว้ มนุษย์ผู้มีศีล นะภิกขุผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะ ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า จิตใจระลึกถึงประนมมือไหว้ไปทุกทิศ นะ ไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ก็คืออุบาสกที่มีศีล ท้าวสักกะ ไหว้ เห็นไหม เทวดาไหว้มนุษย์ที่มีศีล นะ แต่เราไม่รู้ เราก็วิ่งไหว้เทวดากัน นะ แต่เทวดาไหว้เราถ้าเรามีศีลอยู่ในศีล ดังนั้นเขาสักการะกันที่ศีล ถ้าโยมไม่มีศีลก็ไม่รู้ว่าใคร จะมาสักการะเรา นะ เพราะนั้นเราต้องอยู่ในศีลในธรรม เราต้องมีการลดละความอยาก นะเราต้องฝึกตน ขัดเกลากิเลสสันเลขธรรม นะ เห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูด นะมิจฉาวาจาต่างๆเห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำ ยามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดี อ่ะตอนนี้เป็นมงคลนะ อันนี้เป็นฤกษ์ดีนะอันนี้เป็นยามดีนี่ขณะดี นะรุ่งดีสว่างดี โยมวิ่งไปหาอะไร วิ่งไปหาดวงดาวตัวเลข ตัวอักษรอักขระจิปาถะสีนะ นะต้องมีสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระศาสดาปฏิเสธหมด เอาให้ทราบความจริงนะ ไม่ได้ให้โยมเชื่อพระพุทธเจ้านะ โยมจะเชื่อสมณพราหมณ์เหล่าอื่นก็ได้ แต่อาตมาบอกของพระพุทธเจ้าเพราะอาตมาเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้า นะ อาตมาเชื่อการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า ไม่เชื่อการตรัสรู้ของคนอื่นเพราะพระพุทธเจ้าบอก พระพุทธเจ้าตรัสรู้เกิดมาแล้วจะไม่มี ซ้ำสองในโลกธาตุเดียวกัน จะไม่มีผู้เจ้าเกิดมาแข่งผู้เจ้าองค์นี้ไม่มีนะ ผู้เจ้าเกิดองค์เดียวที่เหลือคือไม่ใช่ นะ สัพพัญญูมีคนเดียวในโลกจนกว่าศาสนาจะหมด นะจบหายไป และอีกนานเลยถึงจะเกิดผู้เจ้าอีกองค์หนึ่งนะ ดังนั้นในเมื่อผู้เจ้า ประกาศว่าท่านคือคนที่เก่งที่สุด ไม่มีใครในโลกรู้จริง นอกจากพระองค์ เราเชื่อการตรัสรู้ของพระองค์ตรงนี้ไหม ถ้าเชื่อพระองค์บอกว่า ฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีเกิดเพราะอะไร พระองค์บอกว่าสัตว์เหล่าใดประพฤติชอบ หรือประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจ ในเวลาใดเวลานั้นเป็นฤกษ์ดียามดีขณะดีรุ่งดีมงคลดีของสัตว์เหล่านั้น
เป็นยังไงบ้างครับ หวังว่าคลิปนี้ จะเกิดประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกๆคนนะครับ ผมเชื่อว่า เพื่อนๆทุกคนนะครับ ย่อมมีความทุกข์ความสุข ผสมผสกันไปในทุกๆวันนะครับ แต่เมื่อ เราเจอความทุกข์แล้ว เราจะแก้ไขปัญหายังไง แต่ละคนก็ แตกต่างกันไปนะครับ สำหรับ พระธรรมเทศนาของหลวงพ่อนะครับ ที่เพื่อนๆได้รับฟังไปนะครับ ผมเชื่อว่า จะเกิดประโยชน์กับเพื่อนๆอย่างแน่นอนนะครับ เพราะ คำสอนของ พระพุทธองค์ ในศาสนาพุทธ นะครับ ชัดเจน ดีอยู่แล้วนะครับ ความทุกข์เนี่ย เกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะครับ หวังว่า เพื่อนๆทุกคนจะชื่นชอบคลิปนี้นะครับ หากเพื่อนๆชื่นชอบ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ สุดท้าย ฟังธรรม บ่อยๆ ฟังธรรมเป็นนิจ ย่อมเป็นบุญกุศลนะครับ แล้วพบกันคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ